นี้นะครับผมได้รับพระมาหนึ่งกล่องนะครับ เป็นพระที่ผมเช่ามาได้และเพิ่งรับพาวันนี้นะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกทั้งสององค์นะครับ ซึ่งลักษณะพิมพ์พระเนี่ยค่อนข้างจะพิจารณาง่ายทั้งสององค์นะครับ องค์แรกนะครับก็คือพิมพ์ไตรมาส หน้าเนนนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ไตรมาสหน้าเนน เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ แต่พิมพ์พระค่อนข้างจะพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ เรามาดูพระองค์นี้ก่อนนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ไตรมาสหน้าเนนเนี่ยเป็นพระหนึ่งในสี่พิมพ์หลักของชุดพิมพ์ไตรมาสนะครับ ที่พิมพ์พระมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือหน้าพระจะกลมคล้ายๆหน้าเนนนะครับ เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ และพิมพ์พระค่อนข้างจะมีความล่ำใหญ่นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ เดี๋ยวจับกล้องนิดนึงครับจับไฟนิดนึงครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ไตรมาสหน้าเนนองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มาน้อยนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ พระองค์นี้มีเนื้อเกินซึ่งเกิดจากการถอดหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะตาพระก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีลักษณะเนื้อเกินนะครับ เห็นไหมครับ ยิ่งทำให้พระองค์นี้พิจารณาง่ายนะครับ ริ้วจีวรเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลย ตามซอกก็ยังมีคราบขี้ว่าวแบบเดิมๆ ลักษณะรอยแต่งไม้เสียที่ได้ฐานถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆเรียบร้อยสวยงาม โดยเฉพาะขอบข้างเนี่ยครับบริเวณนี้คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสียที่ข้างหูนี่ถือว่าคมมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าพริ้วเป็นธรรมชาติจริงๆนะ และก็มีความคมชัดนะครับ วันนะโลหะจะมีลักษณะแบบคลื่นๆแบบนี้ครับโลหะเก่า เป็นพระที่ลงยาดำมานะครับ แต่ยาดำค่อนข้างจะบางนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่พิจารณาง่ายมากเลย โดยเฉพาะฐานพระนะครับ ถือว่าผ่านการแต่งมาละเอียดนะครับ และรอยตำหนิจากหุ่นเทียนก็สามารถพิจารณาเห็นคราบขี้ว่าวติดอยู่เต็มนะครับ เป็นพระองค์นะครับสำหรับพิมพ์ไตรมาสหน้าเนนที่ได้มาถือว่าสภาพสวยมากๆองค์หนึ่งเลยนะครับ จะเสียที่เนื้อเกินอยู่บริเวณตานิดเดียวนะครับ นอกนั้นก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ องค์แรกผ่านไปนะครับ มาดูองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์เศียรกลมนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นี้ถือว่าเป็นเนื้อทองระฆังเก่านะครับ เป็นพระที่ไม่ผ่านการชุบยาดำนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะโลหะนี่พระองค์นี้ถือว่าเป็นเนื้อตะแก่ทองคำด้วยนะครับ จะเห็นว่าผิวพระนี่จะออกสีน้ำตาลเข้มมากๆเลย เป็นลักษณะเนื้อกลับนะครับ เนื้อกลับ ซึ่งเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ โลหะแบบนี้ถือว่าดูง่ายมากๆเลยสำหรับผมนะ ผมชื่นชอบจริงๆนะครับ โลหะนี่โอ้โคตร โคตรสุดจัดประหลัดบอกเลยครับโลหะแบบนี้นะครับ สุดยอดเลย ลักษณะรอยแต่งไม้เศษที่ใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆเรียบร้อยสวยงาม โดยเฉพาะขอบข้างเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบ เรียบร้อยสวยงามจริงนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระนะครับ จมูกของท่านจะคล้ายผลชมพู่นะครับ เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ แต่พระองค์พระพิมพ์นี้นะบางกลุ่มเขาเรียกว่าพิมพ์เศียรเล็กนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์เศียรกลมนะครับ ก็คือพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ หรือจีวรด้านนี้ต้องเจ็ดเส้นเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นหกเส้นนี่จะเป็นพระถอดพิมพ์นะครับ ย้ำนะครับริจีวรด้านนี้ต้องเจ็ดเส้นนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่พิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ ฐานพระเนี่ยเพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะตาใบเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดจริงๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมได้มาสององค์นะครับ ก็คือนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายทั้งสององค์เลยนะครับ แล้วก็ผิวมาได้มาสวยเดิมๆนะครับ องค์แรกก็คือพิมพ์ไตรมาสหน้าเณรนะครับ องค์ที่สองคือพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่ถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์เศียรกลมนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ